โทษค่ะ ใครถามเอ่ยจ้าขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
นั่นแหละ
<laughs>
ขอโทษค่ะ
ไม่ได้เจอกันกี่วันแล้วเนี่ย
เออน่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
โอ้เอา
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
เอาของ
จุ๊บ เออ เอานะนี่ขอบคุณ ขอบคุณ ป๊าป๊า ขอบคุณคุณย่าคุณยายนะครับ ส่ง เสื้อผ้ามาให้อีกแล้ว ชุดคู่ แล้วก็กิ๊บสวยๆถุงเท้าด้วยถุงเท้าไหนไหนไหนดูหน่อย
อินทผลัมด้วย
สวยปะ
อินทผลัมด้วยนะครับ
แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็
สวยไหม
พูดนะ
รองเท้า
ไหนไหนไหน ใส่บอใส่บอ
สวยปะ
มาแล้วสองสามกล่อง
สวย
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 สวยบอครับ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ สวยบอ
สวย สวย
ถุงเท้าอันนี้ถุงเท้า สวย
โอ้ย
โอ้
จักเว้าภาษาหยัง
จิ๊บด้วยจิ๊บจิ๊บอันนี้นี่นี่นี่จิ๊บ จิ๊บแบมบู อ่ะ น้องพ่อย เอ้ยสวยแต่ว่าอ่ะเบิ้งเบิ้งอีหลามานี่เดี๋ยว
เอ้ยสว ย
เอ้ยเดี๋ยวให้พ่ออันนึงไออันนึงมันเศษให้พ่อ
เอ้ยอย่าออกอย่าออก
อันนึงให้มันเศษให้พ่อ
อาจารย์ได้มันสวย ได้มันสวย
ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย
เออ
กินตัวแล้ว
อย่ากัดอย่ากัด
มือนั่นคือให้น้ำกันเยอะ
มันกันมันจะห่างจะกัดจะกัด มันจะห่างจะกัด
เอามา
ไปมือเดียวนึง ไปซับสูงสองมือคืนเดียว
ไปบ้านหวยเตยมือเดียวนึงที่ยังเอามาคืออะไรสัน อะไรยังอยู่
ได้น้องไม่ใช่หนูแล้วไม่ใช่หนูเอามาเอามาให้กูแน่มามา
เอามา บอกเป็นบ้านซ้ำบ้านหวยเตยเลย จุ๊บ เอ้า นี่ยัง โอ้ย ถุงเท้า เบิ้งพออีกไหม ปัญหาข้างหาว
โอ้ยอย่าไปดึง
เก็บรถ นี่ไง ปึ๊บ เอา อึบอึบเด
คือมากลางอยู่ก้อยออก โอ้ สวย
สวย
โอ้
เบิ้งเบิ้ง ยังพอใส่อีกแค่ปิงนะลูกเด้อตกดิ ตกนี่บ่รับประกันเลยนี่
จะใส่
อยากใส่ อยากใส่บอก ใส่บอก
โอ้สวย สวย
สีเดียวกันเลยสวยเด้
สีเดียวกันกับช่วย
ใส่บอก ใส่หรือบ่ใส่ ใส่บอก
ไปพอไปล้ำแล้วเด้อบัดนี้ บายบาย ไปแล้วเด้อ
อุ้ยหัวไงก็เป็น
มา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 เข้าไปเลยเนาะ
จ้ะ
คำ
บ๊ายบายบ๊ายบาย